คุณคงไม่รู้หรอกว่ายายผมเขาดีใจแค่ไหนอะที่เห็นคุณเป็นนักเรียนคนที่14ขอบคุณมากนะ ผมไม่รู้นะว่าทีมเขาถูกจ้างมาเรียนเพื่อแลกกับอะไรอะ แต่ที่คุณยอมรับงานนี้ มันทำให้โรงเรียนนี้ได้ไปต่อ
ยังไงนะคะ
คือ แม่ผมอะ เขาไม่อยากลงทุนกับที่นี่แล้ว แต่ถ้าโรงเรียนนี้ถูกปิดไป ยายผมเขาคงเสียใจมากเลย คุณคงไม่รู้หรอกว่ายายผมเขาดีใจแค่ไหนอะที่เห็นคุณเป็นนักเรียนคนที่14ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ฉันรู้ว่าฉันเองก็มีค่ากับใครเขาบ้าง แต่ฉันก็คงไม่ได้ดูดีในสายตาแม่คุณเท่าไหร่
ก็แต่ว่าคุณไม่ต้องกังวลนะ แม่ผมเขาไม่มายุ่งที่โรงเรียนหรอก
แต่ถ้าแม่คุณรู้เรื่องนี้ แม่คุณโกรธแน่
ผมว่า ผมน่าจะพอเอาตัวรอดได้นะ ไปกลับไปที่ห้องอาหารกันดีกว่า เขาน่าจะเอาของหวานมาเสิร์ฟแล้วล่ะ คุณต้องลองชิมนะกล้วยบวชชีตำรับยายผม เชิญครับ
ไปดีกว่า
เลือดใหม่หัวใจนักปรุง สตรีมตอนใหม่ที่แอป Monomax ดูสดพร้อมกันที่ช่อง Mono 29